ตรุษจีน
อะไรพี่
ตรุษจีน
โอ้
ทองแดง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้หลังจากที่ผมไม่ได้มาหาพี่ยุทธนะครับ หรือช่างยุทธหนองโพนานนะ วันนี้ก็ได้เอานำกระเช้านะฮะ กระเช้ามา ฝาก ของขวัญปีใหม่เนาะ ก็หลังจากปีใหม่เนี่ยผมยังไม่ได้มาเลยตอนนี้มันต้นเดือนวันที่2 3 กุมภาแล้วนะฮะ ผมก็ไม่ได้มาหาพี่ยุทธ นานพอสมควรอยู่นะฮะไหนๆวันนี้ก็ได้มาแล้วก็คือได้เอากระเช้ามาฝากแกนะ เดี๋ยว ไปที่อู่กันครับผม นี่ครับตอนนี้ก็ ใกล้ถึงอู่แล้วนะ ตอนนี้ใกล้ถึงอู่แล้ว อยู่ในซอยเข้าอู่นะครับ นี่ครับของฝาก <laughs> หลังจากที่ไม่ได้มานาน ไปดูกันว่า รถจะเต็มอู่เหมือนเดิมโอ้ย ยัง โอ้โห รถเต็มอู่เลย สุดยอดสุดยอด จอดไหนอะ จอดไหนจอดไหนจอดไหน นี่ครับเดี๋ยวเอาของฝากไป ให้พี่ยุทธกันนะ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้มาหาแกนาน โอ้โหดู นี่ครับบรรยากาศในอู่ เดี๋ยวพาเดินไปหาพี่ยุทธกัน ไม่รู้ว่าแกอยู่ไหนนะ <laughs> โอ้มีรถหล่อๆเยอะเลยเนี่ย นี่ คันนี้วัยรุ่นสตึกสตึก คันนี้มาแต่งนะครับเนี่ย ลูกพี่ครับ เห็นแวบๆ ยุทธครับ
อะไรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม
ไก่ต่างนะ
เอาไก่มาฝาก
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม คันนี้ใกล้ใกล้เสร็จแล้วพี่
ไปไหนอ่ะ
เก็บงานอยู่เหรอ
นี่เดี๋ยวหน่อย
อ๋อ แอดมาเปล่า
แอดอะแอดไม่จะมา
อ๋อ จะมาอยู่
เดี๋ยวต้องไปเอา ต้องไปเอา ที่นี่ไปไหนบ้าง
ฮะ
เอาหรือยัง
ที่ไหน
บ้านนี่ไง
เอาอะไรพี่
ไอ้คันเรียบเปิดข้างอ่ะมิเตอร์ คันเล็กลายอ่ะ
ไอ้พี่
อะไรอ่ะ
ค่าติดแต่ไง
ฮะ
ติดแต่
เท่าไหร่ จำไม่ได้แล้ว
พี่บอก2,500
ฮะ
2,500
อ้าว
ค่าอะไร ค่าติดกับค่า
นี่ครับ
อะไรนะ ไอ
คืน ค่าเดิน
สบายดีพี่ โอ้ไม่ได้มาหานานเลย
ดีแค่
ฮะ
บอกฝากคุณได้หรอ อยากขึ้นน้องแค่แบบนี้
โอ้ทำไมมันต่ำจังอะพี่
ยกได้นะ
อ๋อยกได้เหรอ โอ้ถ้ายกไม่ได้นี่แย่เลยนะ โอ้ดูต่ำต่ำมากเลยนะ คันนี้เดิมทีนะครับ เมื่อก่อนเป็นรถ6ล้อนะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นรถ6ล้อ แล้วก็มาแปลง
อ๋อทำแป้งข้างใน
ดูช่างยุทธกำลัง ใช้หัวรังสรรค์ผลงานนะครับ เพื่อที่จะให้มันออกมาแบบลงตัวมากที่สุดนะ ดูแกทำ สวัสดีครับช่างเมย์ <laughs> นี่ครับมาดูว่ามีรถใครบ้างนะ โอ้แม็ก ดูแม็กลายนี้เขาเท่เลยเนี่ย ลายนี้ เห็นเขาบอกว่าหายากเหมือนกันนะครับ มันเป็นลายที่แบบว่าหายากมากนะ อันนี้ช่างเขาพ่นสีใหม่ด้วยนะ สวัสดีครับ ทำอะไรยะดิ ไปไหนมาเอาทำไมมาสายยัง เพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
มานานแล้วพี่
เหรอ โอ้ดู ข้างในมีอีซู ส่วนมีอีซูอยู่2 คันนะครับ2 คัน รถเต็มอู่ตลอดเลย เดี๋ยวรอถ่ายคันนี้เต็มๆ เดี๋ยวคันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวให้เขาเก็บงานก่อน ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ คันนี้ก็น่าจะเอามาบิ้ว โอ้โห เผาเลดด้วย เสาเลดแผงข้างเปิดได้นะครับ ท่อนบนนี้เปิดไม่ได้ โอ้เข้าท่านะ เป็นเลดหมดเลย ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นเลดหรือเปล่า แต่ว่าเขาพ่นสีทับไปแล้วก็เลยดูไม่ออกอะ เดี๋ยวรอถามพี่ยุทธ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ แต่สีหัว ยังไม่พ่น โอ้คันนี้10 ล้ออย่างสวย10 ล้อ8 น็อต สวัสดีครับ นี่ครับตอนนี้ช่างกำลัง รังสรรค์ผลงานนะฮะ
ปูนอกนะ
ครับ สวยมากเลย พี่ยศ อันนี้เป็นเลสไหมพี่ อันนี้เป็นเลสไหม
ไม่
อ๋อเป็นเหล็กแต่ว่าเสานี่เลส อ๋อ
ได้แล้วน่าจะเอาอยู่นะ ติดอยู่อย่างเดียว
<laughs> ใช่ ฝาท้ายมีเนียมนะฮะ ฝาท้ายมีเนียมเสา เป็นเลสหมดเลย
นี่สักที ตัดตามแล้วมีแล้วนะ
อันนี้ของใครเอ่ย อันนี้ของ ภูมิบางสะพานนะครับ เนี่ยถ้า คนไหนที่แบบว่าชอบแกะสลักชื่อตัวเองใส่นะโอ้โห อันนี้แกะสวยมากเลยนะ สิริวัน สีเบอร์นี้นะกำลังฮิตเลยนะสีเป็นสี สีทองเหลืองทองกากเพชรนะครับ อ๋อ โอ้ เสียงดังมาก อันนี้ก็เป็นสีเขียวเขียวมุกทองนะ สเปคนี้เยอะมากเลยนะตัวช่วงนี้ นี่ดู ส่วนมากในอู่ก็จะมีแต่ฮีโน่ เป็นฮีโน่ซะส่วนใหญ่ โอ้นี่ทรงโคตรสวยเลย ดูทรงแล้วจาก หัวมาท้ายนี่เสมอกันเลยนะ อันนี้ก็อีซูนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เก็บงานอีกไม่เยอะแล้วนะครับก็เหลือใส่อพอลโล ใส่อพอลโลใส่ปีกนก ไม่รู้ว่าเขาเอาราวข้างหรือเปล่า โอ้แชสซีแดงด้วย อ๋อใส่ดาวด้วย ไฟท้ายตองเจ นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าคันนี้จะมาไกลขนาดนี้นะเมื่อก่อนเป็น6 ล้อนะ เฮ้ย เมื่อก่อนเป็น6 ล้อแล้วก็มาเป็น10 ล้อแท่นเตี้ย แท่นเตี้ยนี่ จำไม่ได้ตอนนั้นเขาน่าจะใช้ยาง 9.5 ขอบ 17.5 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มาเปลี่ยน ช่วงล่างใหม่ อันนี้เป็น8น็อต โอ้นี่น็อตไม่ถึง ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เขาวางมาจาก คันนี้ไม่ได้ขึ้นมาจากที่นี่นะ ขึ้นช่วง ขึ้นคาน ขึ้นคานขึ้นตรงเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาจากที่นี่ครับเอามาเก็บงานเฉย โอ้โห เจอของแปลกอีกแล้ว อันนี้เป็น NQR ตัวไหนนี่ จะเปลี่ยนคาน F มาแล้วนะฮะ เสริมคาน เป็น8 ล้อ เอ้ยเขาใช้วิ่งอะไร นี่ครับก่อนขึ้นโครงขึ้นอะไร เขาทาสีก่อนเลยนะ ทำสีก่อน กันสนิม แต่ว่านี่มันผุมาตั้งแต่แรกแล้วแหละ นี่เดี๋ยวมาดูรถ ของพี่วิโรจน์ คันนี้เอามาแต่งโหยังสวย พี่เขาทำเครื่องเสียงเลยนะคันนี้ เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ดูพี่เขาใส่ มิชลิน6 ตัว นี่เดี๋ยวไปดูภายในคันนี้กัน คันนี้เขาเอามาแต่งนะฮะ นี่ดูภายใน ตีเบาะนอนนะครับดู โอ้กว้างมากเลยนะ โหยังกับรถมีแคปเลย เนี่ยดูเขาตีเข้าไป โอ้ภายในอย่างกว้าง วัยรุ่นสตึกสตึกสตึก <laughs> อันนี้คันนี้พี่เขาเพิ่งไปเปลี่ยนมานะ เขาไปเปลี่ยนมาเสร็จเขาก็เอามาแต่งต่อ แต่ว่าล้อหลังเนี่ย ล้อหลังเนี่ย เขาบอกว่าอู่นั้นน่ะ อู่ที่เขาต่อมา ชุบบางไงเห็นไหม มันเป็นสนิม เขาจะส่งอันนี้ไปชุบ นี่ครับรายละเอียดแต่ละอู่มันก็ จะไม่เหมือนกันนะ ความเนียนความอะไรเนี่ย อันนี้เป็นสีเขียวเขียวมุกทองนะฮะ สีเขียวมุกทอง ที่เขาไปทำท้ายลิฟต์มาเพิ่งไปทำมานะเนี่ย อันนี้แตกแล้ว เนี่ยที่เขาจะเอามาแต่งเนี่ยคือจะแต่งชุดท้าย ให้เป็นทรงของพี่ยุทธนะครับ ทำจากอู่ไหนมาก็ต้องมาจบที่นี่ครับ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด ถ้าเข้ามาแล้วต้องสุดนะฮะ คันนี้ก็ สงสัยต้องเอาไป ตรวจสภาพก่อน เพราะว่าบางขนส่งตรงเนี้ยมันเขาจะไม่ให้เลย ถ้าหน้าเงาไม่ได้เลย เดี๋ยวค่อยกลับมาแต่งทีหลัง สงสัยน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า เสร็จแล้วเนี่ยคันนี้เสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เก็บสีเก็บอะไรหรอกก็คือยังไม่ได้ ปัดเงา เนี่ยเป็นข้าวแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ นะฮะ บางที่บางขนส่งจะไม่ได้เลยนะครับชุดแต่งเงา นี่ เดี๋ยวไปชมคันนั้นเต็มๆกันนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเก็บงานเสร็จก่อนนะ สุดยอดสุดยอด นี่ครับช่างยุทธน้องโพรังสรรค์ผลงาน ไปเลยไหม เดี๋ยวไป รับเจ้าทีเด็ด <laughs>
ตุ๊จีน
อะไรพี่
ตุ๊จีน
โอ้
ทองแดง
ขอบคุณครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
อ้าวขอถ่ายรูปก่อน
อ้าวขอโทษ
ได้เดี๋ยวถ้าอีกประมาณ2-3 เดือนน่ะได้อยู่เพราะตอนเนี้ยมันติดอยู่3 ลูกไง
อ๋อมีอั่งเปาด้วยขอบคุณมากครับ <laughs> เฮงๆรวยๆครับผม
ก็ถ้าลูกค้ารอได้
ไป เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ให้รถ